สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง GlomKitGame ช่องที่เต็มไปด้วยเรื่องราวสนุกสนานจากการท่องเที่ยว การเล่นของเล่น และการดูแลสัตว์เลี้ยง วันนี้เรามีกิจกรรมสำคัญสำหรับคนรักสุนัขมาแชร์กันครับ นั่นคือวิธีการอาบน้ำสุนัข หลายคนอาจจะเคยเจอปัญหาสุนัขไม่ชอบอาบน้ำ หนีไปหลบ หรือสั่นกลัวเวลาโดนน้ำ วันนี้เราจะมาแนะนำเทคนิคดีๆ ที่ช่วยให้การอาบน้ำเป็นเรื่องง่ายขึ้น ทั้งการเตรียมอุปกรณ์ วิธีการอาบ และเคล็ดลับทำให้สุนัขรู้สึกผ่อนคลาย บอกเลยว่าใครเลี้ยงสุนัขต้องดูคลิปนี้ให้จบแน่นอน ไปเริ่มกันเลยครับ ก่อนอื่นเลยสำหรับคลิปนี้จะเป็นการอาบน้ำแบบง่ายๆ ซึ่งป๊าป๊าจะอาบน้ำไอติมแบบง่ายๆทุกๆเย็น รวมถึงแปรงฟันก่อนอาบน้ำ ส่วนอาบน้ำแบบละเอียดโดยใช้ shampoo จะอาบอาทิตย์ละหนึ่งครั้ง โดยสิ่งที่สำคัญที่สุดที่เราควรจะทำก่อนการอาบน้ำทุกครั้ง คือการทำให้สุนัขเหนื่อยก่อน วิธีการง่ายๆที่ไอติมทำทุกวันให้เหนื่อยคือการวิ่งไล่จับบอล โดยที่ช่วงเย็นๆก่อนจะพาหมาเข้าบ้าน ก็จะปาบอลให้ไอติมวิ่งไปเก็บ และปาใหม่ไปเรื่อยจนประมาณครึ่งชั่วโมง โดยช่วงแรกไอติมจะมีพลังงานเยอะมาก แล้วก็จะสังเกตเห็นว่าไอติมวิ่งเร็วมากและตื่นเต้นมาก แต่พอปาไปสักพักก็จะอ่อนแรงขึ้นจนสุดท้ายเหนื่อยมากๆ
ดี ดี มา ดี มา ดี ดี มา ดี ดี มา
อุปกรณ์ที่ต้องใช้ก็มีแค่ผ้าสองผืน โดยที่จะใช้ผืนหนึ่งแปรงฟันและผืนหนึ่งอาบน้ำ ขั้นตอนแรกเราต้องเริ่มจากการแปรงฟันก่อน โดยสำหรับไอติมจะใช้แค่ผ้าเปียกน้ำชุบแปรงเท่านั้นทุกๆเย็น ซึ่งก็จะใช้ผ้าเปียกห่อนิ้วมือขวาของเราเอาไว้ และจะใช้มือซ้ายยกริมฝีปากขึ้นเพื่อแปรงฟัน การแปรงฟันก็ใช้นิ้วที่ถูกคลุมด้วยผ้าเปียกๆถูๆเอา ซึ่งถ้าไอติมเหนื่อยมากๆ ปกติก็จะแทบไม่ขัดขืนอะไร โดยจะแนะนำให้ฝึกแปรงฟันแบบนี้ตั้งแต่ช่วงแรกๆที่เรารับสุนัขมาเลี้ยง เพื่อให้สุนัขคุ้นชินกับการแปรงฟัน หลังจากนั้นก็จะใช้ฝักบัวฉีดขาสุนัขเพื่อล้างคราบดินและสิ่งสกปรกออก เพราะที่เท้าของสุนัขเป็นส่วนที่สกปรกที่สุด ต่อจากนั้นจึงอาบน้ำโดยใช้ผ้าเปียกชุบน้ำและบิดให้เปียกหมาดๆ และทำการเช็ดโดยเช็ดที่หัวและหน้าก่อน จากนั้นเช็ดลำตัวตามด้วยเช็ดด้วยท้องและหาง และเช็ดเท้าเป็นลำดับสุดท้าย ซึ่งสิ่งที่แนะนำคือ ระหว่างอาบน้ำเราควรชมสุนัขเป็นพักๆ ทำให้สุนัขรู้สึกว่าการอาบน้ำเป็นประสบการณ์ที่ดี หลังจากเช็ดเสร็จปกติสุนัขก็แทบจะตัวไม่เปียก เนื่องจากใช้ผ้าชุบน้ำเช็ด ก็จะพาเข้ากรงและเตรียมตัวนอน เป็นยังไงบ้างครับ กับเทคนิคการอาบน้ำสุนัขแบบง่ายๆ ที่ช่วยให้สุนัขสะอาดสดชื่นและไม่เครียด หวังว่าเพื่อนๆ จะสามารถนำไปใช้กับน้องหมาที่บ้านได้นะครับ และสำหรับคลิปต่อไปเราจะมาเล่าถึงการอาบน้ำแบบละเอียดโดยใช้ shampoo กัน ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่อง GlomKitGame เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ
ถ้าตรงนี้ร้อนแปลว่าได้
ไอติมเข้ากล่อง ไป ดี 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 ไอติมดี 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 ดี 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 ไอติมดี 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 ไอติมดี